ความสนุกมีอยู่ทุกที่ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะตัดสินใจเห็นความสนุกเอาไว้อย่างไร สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการมองชีวิตด้วยการ์ดวันละใบไปกับ Points of You ถึง EP ที่ 30 แล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็คือคำว่า joy หรือความสนุกสนานนั่นเอง ความสนุกสนานเราสามารถที่จะมาเป็นพลังในการใช้ชีวิตในการขับเคลื่อนชีวิตได้ตลอดเวลา เราทำอะไรเราก็ให้มันสนุก เราอยากจะเรียนรู้อะไรก็ให้มันสนุก พอสนุกแล้วเราจะรู้สึกว่าเราอยากได้ เราต้องการอีก เราต้องอยู่ในสิ่งนั้นอีกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเราไม่สนุกเนี่ย เราจะรู้สึกโอ้โหชีวิตทำไมมันเหนื่อยขนาดนี้ทำไมมันยากขนาดนี้ทำไมมันแย่ขนาดนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะเริ่มทำอะไรให้มันสนุก มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะมองว่ามันสนุกไหมอ่ะ ถ้าเราคิดว่ามันเครียดมันก็คือเครียด ถ้าคิดว่ามันสนุกมันท้าทาย เราอยากจะแบบทำอะไรให้มันได้เล่นอีก มันก็คือความท้าทายของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยในการพัฒนาตัวเองในการทำงานในการใช้ชีวิตอะไรต่างๆ ถ้าเราเลือกที่เราจะสนุกไปกับสิ่งที่เรากำลังทำมันก็สนุกไง แล้วความสนุกเนี่ยจะทำให้เราไม่เหนื่อย ความสนุกจะทำให้เราก้าวข้ามความยากลำบาก แล้วเราจะดึงความสามารถของเราออกมาทั้งหมด คิดเหมือนตอนเล่นเกม ตอนที่เราเล่นเกมทำไมเราถึงได้ต้องทุ่มเทพลังกายพลังใจอะไรมากมายขนาดนั้น แล้วเราก็ยังอยู่กับมันได้ตลอดเวลา ทั้งที่มันต้องใช้พลังงานสมองมากมายมหาศาล เพราะมันมากับความสนุก แล้วความสนุกนั้นมาได้อย่างไร ความสนุกนั้นมากับความตื่นเต้น ความที่ไม่สามารถจะคาดการณ์ได้ แล้วก็มุมมองว่าฉันกำลังทำอะไรบางอย่างที่มันดูเจ๋งๆอยู่นะ มันอยู่ที่ mindset และความคิดของเราเองต่างหากว่าเรามอบความหมายสิ่งนั้นเอาไว้อย่างไร หลายคนเนี่ยพยายามจะคิดขึ้นมาบอกว่าเรื่องที่มันใหญ่ๆมันจะต้องเครียด มันสนุกไม่ออกหรอก มันจะต้องมีการวางมาดอย่างงุ้นอย่างนี้ดังนั้น จริงๆก็เปล่าเลย นักธุรกิจหรือคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตจำนวนมาก เขามีความสนุกกับสิ่งที่เขาทำ ไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะมีความซีเรียสหรือต้องใช้พลังกายพลังวิชาการพลังสมองอะไรมากมายขนาดไหน เขาให้บอกความหมายไว้ว่า สิ่งนี้มันคือจุดที่ทำให้ฉันมีความสุข แล้วฉันกำลังสนุกไปกับมัน แต่ถ้าเราตื่นขึ้นมาแล้วเราบอกว่าเครียดอะยากอะไม่ไหวอะตรงนี้เนี่ยสมองมันก็จะเริ่มการต่อต้านทันทีแล้วบอกว่าเฮ้ยไม่เอานะ ฉันจะไม่อยากอยู่ตรงนี้ ฉันอยากต้องการจะหนีออกไปตรงนี้ให้มันเร็วๆนะกลับมาในการทำงานของชีวิตของเราในชีวิตปกติไม่ว่าเราจะขับรถไปที่ออฟฟิศในการทำงาน หรือว่าเราจะต้องทำงานอยู่กับบ้านหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันตื่นเต้น มันกำลังทำให้ได้มากขึ้นไปอีก มันกำลังท้าทายกับชีวิต มันก็ต้องมาลุ้นผลลัพธ์ แล้วรู้สึกว่า อะไรมันก็ดี ผลลัพธ์จะออกมาเป็นแบบไหนก็ดี นี่คือผลงานของเรา แล้วมันก็สนุกไปกับมัน คนที่คิดได้แบบนี้ ผลลัพธ์ เขาจะได้มากกว่าปกติคนทั่วไปหลายเท่า แล้วเขาก็จะลื่นไหลไปกับสิ่งที่เขากำลังทำ แล้วเขาก็จะมีการพัฒนาทักษะที่ตัวเองทำได้เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ นี่ก็คือมุมมองของความคิดเกี่ยวกับชีวิตด้วยคำว่าสนุก ก็ ถ้าเราชอบคิดว่าใช่ตัวนี้ตอบโจทย์ชีวิตช่วยผมนิดนึงนะครับ กดไลค์กด Subscribe ให้ผมนิดนึง แล้วเราพบกันใหม่อีกทีนึงคลิปหน้า สวัสดีครับ